สวัสดีท่านผู้ชมแฟนๆ เอฟ ซี สวนต้นไม้น้องโพนี่ และบ้านสวนสอนสมนึก คลิปนี้ขอนำท่านผู้ชม มาชมและฟังสาระความรู้เกี่ยวกับธรรมะ ท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง ตายไม่สูญแล้วไปไหน ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรักทุกทุกท่าน ตายไม่สูญแล้วไปไหน ตายแล้วไปไหน พระพุทธเจ้าตรัสไว้แล้วอย่างละเอียดว่า เมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วทางที่ไปก็มีห้าสาย คือสายที่หนึ่งอบายภูมิ อบายภูมิก็ได้แก่เกิดเป็นสัตว์นรก เป็นเปรต เป็นอสุรกาย และเป็นสัตว์เดรัจฉาน เกิดเป็นมนุษย์ เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ เกิดเป็นพรหม และห้าไปพระนิพพาน หนึ่ง อบายมุข สอง เกิดเป็นมนุษย์ สาม เกิดเป็นเทวดาหรือนางฟ้าอยู่บนสวรรค์ สี่ เกิดเป็นพรหม ห้า ไปพระนิพพาน ท่านที่ตายแล้วจะไปเกิดที่ไหน พระพุทธเจ้าก็ตรัสบอกเหตุที่จะไปเกิดไว้ครบถ้วนตามกฎของกรรม คือการกระทำได้แก่ความประพฤติดีหรือชั่ว ในสมัยที่เกิดเป็นมนุษย์นี้เอง กฎของกรรมหรือความประพฤติดีหรือชั่ว ที่จะพาไปเกิดในที่ใดที่หนึ่ง ตามที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้ห้าทางนั้น ท่านว่าไว้อย่างนี้นะ แดนเกิดสายที่หนึ่ง ที่เรียกว่าอบายภูมิ มีนรกเป็นต้นนั้น เป็นผลจากความประพฤติชั่ว นั่นคือก่อกรรมทำเข็ญในสิ่งที่สร้างความเดือดร้อนให้แก่คนและสัตว์ ซึ่งก็คือผู้ที่ไม่มีศีลห้านั่นเอง แดนเกิดสายที่สอง ก็คือเกิดเป็นมนุษย์ ท่านว่าคนที่ตายแล้วจะมาเกิดเป็นมนุษย์ได้ ต้องมีกรรมบถสิบ หรือที่รู้กันง่ายๆก็คือเป็นคนมีศีลห้าประจำ แดนเกิดสายที่สาม ได้แก่สวรรค์ อาการที่ทำให้คนเกิดเป็นเทวดา หรือนางฟ้าบนสวรรค์ ท่านบรรยายไว้มาก แต่เมื่อสรุปกล่าวโดยย่อมีสองอย่าง นั่นคือหนึ่ง เป็นคนมีความละอายต่อความชั่ว ไม่ยอมทำชั่วในที่ทุกสถาน สอง เกรงผลของความชั่ว จะทำให้เกิดความเดือดร้อน นี่คือแดนเกิดสายที่สามได้แก่สวรรค์ แดนเกิดสายที่สี่ได้แก่พรหมโลก พรหมกับเทวดามีดินแดนที่เกิดเป็นคนละแดนกัน พรหมท่านว่าศักดิ์ศรีดีกว่าเทวดา และมีชั้นภูมิสูงกว่าเทวดา มีอำนาจมากกว่า มีความสุขดีกว่า ความสวยสดงดงามดีกว่าเทวดา แต่พรหมไม่มีเพศ คือไม่มีเพศหญิงหรือเพศชาย ทั้งนี้เพราะพรหมไม่มีการครองคู่ ท่านว่ามีความสุขสงบสงัด ท่านที่จะเป็นพรหมได้ ท่านว่าต้องเป็นนักกรรมฐาน และมีอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนตาย อารมณ์จิตเป็นฌานที่เรียกว่าเข้าฌานตายนั่นเอง แดนเกิดสายที่ห้า ได้แก่พระนิพพาน แดนนี้เป็นเขตที่รู้เรื่องกันยากมาก เพราะนักปราชญ์สมัยนี้ถือว่านิพพาน หรือว่าศูนย์ นิพพานศูนย์ กันเป็นประเพณีไปแล้ว ขอบอกไว้ย่อๆว่าคนที่จะถึงนิพพาน หรือคนที่จะถึงพระนิพพานได้นั้น ต้องตัดสังโยชน์ หรือเครื่องร้อยรัดให้ติดอยู่ในวัฏจักรสงสารสิบประการคือ หนึ่ง ท่านต้องไม่มัวเมาในตนเองหรือวัตถุต่างๆที่คิดว่าเป็นสมบัติของตน รู้เสมอว่าจะต้องตายและพลัดพรากจากของรักของชอบแน่นอน ไม่มีอะไรที่จะมาห้ามความตายและความพลัดพรากได้ ทำจิตใจเป็นปกติ เมื่อความตายมาถึงหรือเมื่อต้องพลัดพรากจากสิ่งที่ตนรัก สอง ไม่สงสัยในคำสอนของ พระพุทธเจ้าที่ทรงสอนตามความเป็นจริง ทุกอย่างในโลกนี้ไม่ว่าสิ่งที่มีชีวิตต้องทำลายตนเองลงไปในเมื่อกาลเวลามาถึง ไม่มีอะไรทรงสภาพเป็นปกติอยู่ได้ ใครทำความดี ความดีก็คุ้มครองให้มีความสุขใจ ใครทำชั่ว ความชั่วก็จะบันดาลความเดือดร้อนให้ วัฏจักรสงสารประการที่สาม รักษาศีลให้มั่นคง ดำรงจิตอยู่ในศีลเป็นปกติ ประการที่สี่ ทำลายความใคร่ในกามารมณ์ให้สิ้นไปจากใจ ด้วยอำนาจความรู้ถึงความจริง รู้ว่าความรักเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ภัยอันตรายที่มีขึ้นแก่ตน เพราะอาศัยความรักเป็นเหตุ วัฏฏะสงสารประการที่ห้า มีจิตใจเต็มไปด้วยความเมตตาปราณีไม่โกรธ ไม่จองล้างจองผลาญ คิดทำอันตรายใคร ไม่ว่าใครจะแสดงอาการอย่างไร จิตก็ไม่คลายจากความเมตตา ประการที่หก ไม่มัวเมาในรูปฌาน โดยคิดว่าการที่ตนทรงรูปฌานได้นี้ เป็นผู้ถึงที่สุดของความดี เมาฌานจนไม่สนใจความดีที่ตนยังไม่ได้ ประการที่เจ็ด ไม่มัวเมาในอรูปฌาน โดยคิดว่าความดีเพียงเท่านี้ยังไม่เป็นทางสิ้นทุกข์ ประการที่เจ็ด ประการที่แปด มีอารมณ์เป็นปกติ ไม่คิดถึงเรื่องอารมณ์เหลวไหล มีจิตใจเต็มไปด้วยความหวังดี ไม่ว่าต่อคนหรือสัตว์ ตลอดเวลาที่ตื่นอยู่ วัฏฏะสงสารประการที่เก้า ไม่ถือตนทะนงตน ว่าตัวเองดีเลิศประเสริฐกว่าใคร มีอารมณ์ใจเป็นปกติ เห็นคนเห็นสัตว์ทรัพย์สินทั้งหมดเป็นของธรรมดาที่จะต้องตายจะต้องสลายไป และมีอารมณ์ไม่หวั่นไหว เขาจะดีจะชั่วก็ตัวของเขา เราช่วยได้ก็ช่วย ช่วยไม่ได้ก็เฉยไว้ ไม่สนใจที่จะไปเบ่งบารมีทับใคร วัฏฏะสงสารประการที่สิบก็คือ ตัดความรัก ตัดความรักความพอใจในโลกีวิสัยให้หมดไป ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังที่เคารพรัก มาถึงตอนนี้ อยากจะพูดว่า ชาติตระกูลและฐานะ ย่อมไม่ทำบุคคลให้เป็นคนดี หรือคนเลวได้ ความประพฤติปฏิบัติเท่านั้นที่ทำให้บุคคลเป็นคนดี หรือคนเลวได้ ฉะนั้นบุคคลที่หลงมัวเมาในชาติตระกูลและฐานะย่อมไม่พ้นความทุกข์และความดูหมิ่นไปได้ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง คงจะได้สาระได้ความรู้นำเอาไปคิดไปพิจารณา ไปเสริมไปเติมปัญญาบารมีของเราในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของเรา ในแต่ละวินาทีนาที วันสัปดาห์ ตลอดไปและตลอดไป ขอให้ทุกท่าน จงมีความสุขมีความเจริญในธรรมทุกท่าน เทอญ